พาเดินงานเกษตรสุรนารีปี 68 ที่มทสค่ะ จัดหนักจัดเต็มแบบ 9 วัน 9 คืน ต้นไม้ของกินของเล่นเพียบ แถมยังมีคอนเสิร์ตฟรีให้ดูทั้ง 9 วันด้วย แต่ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำให้เตรียมเสื้อกันหนาวมากันด้วยนะคะ เพราะว่าหนาวมากลมเย็นสุดๆ แต่มันก็ทำให้เราเดินได้ทั่วงานแบบเพลินๆเหงื่อไม่ออกเลยทุกคน มาในส่วนของกินนะคะ คือมีทุกโซน ทั้งอาหารหวานคาวเหมือนรวมร้านดังร้านเด็ดจากทั่วประเทศมาไว้ที่นี่แล้ว มาที่โซนเครื่องเล่นก็คือจัดเต็มไม่แพ้กันค่ะทั้งแสงสีเสียงมีรถไต่ถังไวกิ้งรถบัมก็มีนะคะโซนปาโป่งก็มีเกมเพียบรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะแอบไปเล่นบิงโกมาไม่ชนะด้วยทุกคน ส่วนด้านหลังของโซนนี้ก็จะมีของกินด้วยนะคะ เป็น food truck อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย และแน่นอนค่ะมางานแบบนี้เราจะพลาดจับไข่ไปได้ยังไงใบละ 25 บาทค่ะ ของรางวัลก็คือตามนี้เลยส่วนไอรินก็ได้ประมาณนี้ค่ะได้ทิชชู่เปียกด้วยถือว่าเป็นข้อดีพอได้ใช้ตอนเดินในงานด้วยค่ะ ถ้าเดินมาตรงหอแห้วนะคะ เขาจะมีโซนนักศึกษาของมทสด้วย มีทั้งอาหาร DIY แล้วก็บอร์ดเกมค่ะ มีให้ทำเทียน DIY ด้วยคือน่ารักมากๆ ส่วนโซนต้นไม้ก็คือมีเยอะทั้งต้นไม้ดอกไม้นะคะ เห็นคนถือถุงกันถุงสองถุงเลย ใครอยู่โคราชอย่าลืมแวะมางานเกษตรสุรนารีกันนะคะ ได้ของกินของใช้กลับบ้านไปเต็มมือแน่นอน